สวัสดีครับท่านผู้ชมต้อนรับสู่ช่องหนุ่มหมูพรีเมียมนะครับผมคลิปนี้จะเป็นการปลูกขึ้นฉ่ายแบบง่ายๆนะครับปลูกในกล่องโฟมนะครับระบบน้ำนิ่งนะครับผม เข้าใจได้ในสิบนาทีนะครับจะมีขั้นตอนแบบใดเนาะพี่น้องเนาะไปติดตามรับชมกันได้นะครับผม นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นขึ้นฉ่ายที่ ผมเพาะไว้นะครับจะเป็นต้นกล้าที่ผมจะเอาไปลงปลูกเนาะพี่น้อง นะครับ ผม อนุบาลไว้ประมาณสิบกว่าวันนะครับนับจากมือที่เมล็ดงอกนะครับ ผมบ่ได้นับจากมือที่เพาะเมล็ดเนาะพี่น้อง นับจากที่มือที่ขึ้นฉ่ายงอกนะครับถือว่าอัตราการงอกก็ โอเคอยู่นะครับ งอกทุก เมล็ดอยู่นะครับ
มันสิเอามีดไปอัน
เดี๋ยวมาเบิ่งระบบรากกันนะครับว่ารากจะเดินดีบ่นะครับผม โอ้รากก็ ถือว่าแทงลงมาเยอะอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นใส่ถาดนะครับเพื่อจะเอาไปใส่ถ้วยปลูก แล้วก็ลงกล่องปลูกต่อไปนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ครับผมหลังจากที่เอาใส่ถาดมาเนาะพี่น้องก็เอามาใส่ถ้วยนะครับผม ใส่ถ้วยเขียวปลูกนะครับ นี่เนาะพี่น้อง วิธีการใส่ถ้วยเนาะก็ กรีกออกมาจากฟองน้ำเนาะครับแบ่งออกมานะครับแล้วก็ จะย้อนขึ้นข้างบนก็ได้นะครับหรือจะเอาเข้าข้างใต้ก็ได้เนาะ แต่ส่วนมากเอาเข้าข้างบนดีกว่าเนาะพี่น้อง ก็จับยัดลงไปนะครับ จับยัดลงไปแล้วก็ดึงฟองน้ำออกมานะครับให้อยู่ประมาณครึ่งนึงเนาะ ให้รากเขาย้อนแบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จนะพี่น้องเนาะ นี่ครับเป็นวิธีใส่ถ้วยนะครับ จะเป็นถ้วยขาวหรือถ้วยเขียวนะครับก็ใส่เหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดแบบเดียวกันนะครับเพียงแต่เปลี่ยน ถ้วยปลูกนะครับภาชนะที่ปลูกเนาะพี่น้อง ทำง่ายๆครับผม เสร็จแล้วครับหลานสาวเฮ็ดเนาะพี่น้อง เด็กน้อยก็เฮ็ดได้ครับ นี่ครับพี่น้องอันนี้จะเป็น กล่องที่ผมจะใส่ปลูกขึ้นฉ่ายเนาะครับจะเป็นกล่องกุ้งเนาะพี่น้องเขาเรียกกล่องกุ้งนะครับกล่องเล็กๆแบบนี้นะครับใส่ถุงดำเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมปลูกมาประมาณสี่รุ่นแล้วครับ จะ เปื้อนแดนะครับ เป็นกล่องกุ้ง อ่าผมใส่ปุ๋ยไว้แล้วเนาะพี่น้องจะแดงๆเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นปุ๋ย A เนาะพี่น้อง สีแดงๆจะเป็นปุ๋ย A นะครับเดี๋ยวผมจะ เอาน้ำใส่เลยเนาะพี่น้องเนาะแล้วค่อยเอาปุ๋ย B ใส่ที่หลังนะครับ แล้วก็ คนให้เข้ากันนะครับ เพราะว่าใส่ปุ๋ย A ก่อนเอาน้ำใส่มันจะบ่ได้คนนะครับมันจะบ่ได้คนสองรอบนะครับ ผมเอา ปุ๋ยใส่ประมาณร้อยซีซีครับผม เพราะผมใส่ สี่ซีซีต่อน้ำ หนึ่งลิตรเนาะครับกล่องกุ้งก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเออยี่สิบสี่ลิตรเนาะพี่น้องจุน้ำยี่สิบสี่ลิตรนะครับ กับผมก็จิปัดไปประมาณเป็นร้อยซีซีนะครับ การหาค่าน้ำเนาะเพื่อพี่น้องบ่ได้ใส่กล่องแบบนี้เนาะครับก็จะเอาประมาณ เอากว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ แล้วก็หารด้วย หนึ่งพัน นะครับจะได้ค่าน้ำเนาะพี่น้อง นะครับ ปลูกง่ายๆครับผม ฝาที่ผมใส่ปลูกนะครับจะเป็น ฝาของ กล่องกุ้งนี่แหละครับ แต่ว่าผมจะตัดด้านข้างออกนะครับผมจะไม่ได้ปิดแบบนี้นะครับผมจะเอาลอยในน้ำเลยนะครับเพื่อง่ายต่อการปลูกแล้วก็ น้ำจะบ่ได้ลดนะครับ ขึ้นฉ่ายจะได้กินน้ำตลอดเวลาเนาะ นี่นะครับพี่น้องอันนี้ผม เติมน้ำเข้ากล่องแล้วเนาะครับจะเป็น น้ำบาดาลนะครับที่ผมใส่เนาะพี่น้อง น้ำใต้ดินนะครับสังเกตว่าน้ำจะขุ่นนิดๆนะครับ ผมบ่ได้ปรับค่าน้ำเนาะพี่น้องเนาะก็คือปลูกเลยนะครับ ก็ สามารถปลูกได้นะครับเพราะว่าน้ำบาดาลน้ำอยู่นี่ถือว่าโอเคเนาะพี่น้อง บ่ได้วัดค่าแล้วก็บ่มีปัญหานะครับที่ผมใส่ปลูกนะครับ ถ้าพี่น้องคนไหนที่แบบ มีแต่น้ำบาดาลเหมือนผมนะครับก็สามารถปลูกได้นะครับถ้าจะเป็นน้ำหนองน้ำห้วยก็ได้แค่นั้นนะครับ แต่ก่อนผมก็ใส่น้ำหนองนะครับน้ำจากสระนะครับจากสระป่าเนาะพี่น้องนี่ครับผมใส่น้ำจากบ่อนี้มาปลูกเนาะพี่น้องก็ ปลูกก็ถือว่าใหญ่เร็วเนาะพี่น้องน้ำจากหนองนะครับแต่ว่าผมก็ทดลองว่าเอาน้ำบาดาลลองเบิ่งเนาะพี่น้องจะบ่ได้ดูดจาก บ่อใหญ่นะ ก็สามารถปลูกได้เหมือนกันนะครับ หรือแล้วแต่พื้นที่นะครับแล้วแต่ อ่าน้ำของพี่น้องเนาะ ถ้า เป็นกรดเป็นด่างก็ต้องหาแนวมาปรับนะครับเพื่อจะสามารถปลูกได้นะครับ นี่เนาะพี่น้องหลังจากที่เราเติมน้ำเต็มกล่องนะครับเติมปุ๋ย A ไปแล้วก็คือ ปุ๋ย B นะครับปุ๋ย B สีเขียวนะครับตามหลังนะพี่น้อง เติมเสร็จแล้วก็หาที่มาคนนะครับ ให้ปุ๋ย A ปุ๋ย B เข้ากันเนาะพี่น้อง คนจนกว่าคิดว่าปุ๋ยจะเข้ากันนะครับ คนไปทางเดียวกันก็ได้ครับพี่น้อง จักสิบรอบเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ แล้วก็คน กลับด้านนะครับ ทวนเข็มเนาะพี่น้อง นี่นะครับ คิดว่าปุ๋ย A ปุ๋ย B เข้ากันแล้วก็ ปิดฝาครับหาฝามาปิดเนาะพี่น้อง นี่ครับ แผ่นปิดผมจะเป็นแบบลอยน้ำสิเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ เอา ผักมาปลูกใส่ก็เป็นอันเสร็จเนาะพี่น้องเนาะผมก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ นะครับสองด้านนะครับ นี่นะครับผมปลูกไปแล้วนะครับผม ปลูกไปจนเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวจะมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับวิธีการปลูกปลูกแบบใดเนาะพี่น้อง อันนี้ปลูกไป จนเต็มหมดแล้วเนาะพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้ผม ว่างให้พี่น้องเบิ่งเนาะอันนี้ผมใส่แบบลอยน้ำเลยเนาะพี่น้อง นี่นะครับ ฝาลอยน้ำนะครับ เวลาน้ำลดก็ลดตามน้ำเนาะพี่น้อง การใส่เนาะพี่น้องกะนี่แหละ ที่เขาเหลือฟองน้ำไว้ครึ่งหนึ่งเนาะครับ กะย่อนลงธรรมดานะครับ อย่าให้รากเขาพับเนาะพี่น้องอย่าให้รากเขางอแบบนี้เนาะ ถ้ารากเขางอแบบนี้มันจะ รากเขาอาจจะหักเนาะพี่น้อง นะครับ อย่าให้น้ำท่วมหนาฟองน้ำนะครับ หนาฟองน้ำอยู่ข้างในเนาะพี่น้อง นะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับธรรมดานะครับ กดลงเบาๆเนาะพี่น้อง แต่ละกล่องผมจะปลูกประมาณยี่สิบต้นนะครับผม นี่ครับ ด้านกว้างเป็น สี่ นะครับด้านยาวอีกห้าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละกล่องนะครับผมปลูกประมาณนี้เนาะ ที่หลายมันกะ ต้นยาวต้น รีบเนาะพี่น้องเนาะมันจะบ่แตกพุ่มนะครับ ถ้าปลูกที่เกินไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบื้องต้นที่ผมปลูกไว้แล้วมันโตแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันจะเป็นลักษณะแบบใดนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะพี่น้องอันนี้จะเป็นขึ้นฉ่ายที่ผมปลูกไว้อายุประมาณ สามสิบกว่าวันเนาะพี่น้อง นะครับอันนี้จะเป็นปลูก แบบเดียวกันนะครับปลูกแบบลอยผิวน้ำเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งต้นเนาะพี่น้อง นี่นะครับโคนต้นเขาเนาะ ครับ ปลูกแบบเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมจะดึงขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง นี่ครับระบบรากก็จะอยู่แบบนี้เนาะ ถ้าลอยแบบผิวน้ำกับระบบรากก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็มีรากเนาะพี่น้อง นะครับ ก็สามสิบกว่าวันแล้วครับ อีก สิบวันผมก็จะเก็บขายแล้วครับ เพราะว่าอายุมัน ได้แล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าต้นจะเล็ก ต้นอาจจะเล็กไปหน่อยนะครับ ช่วงหน้าร้อนก็ต้องฉีดปุ๋ยให้ทางใบเนาะพี่น้องเนาะ ปุ๋ย เอ บี ก็ได้ครับพี่น้อง ผสม อ่า สองซีซีนะครับ ต่อน้ำหนึ่งลิตรก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ หรือ หนึ่งจุดห้า ซีซีนะครับ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ฉีดพ่นตอนเช้านะ ตอน ตอนบากปากใบไอ้ผักเปิดเนาะพี่น้อง ฉีดพ่นตอนเช้าๆนะครับ สังเกตว่าตอนเช้าน่ะ ปากใบมันจะมีน้ำติดเนาะพี่น้องเนาะ จะมี เม็ดน้ำเนาะ จะมีน้ำที่ปลายใบนะครับ คือ ก็คือปากใบเขาเปิดนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ปลูกแบบลอยผิวน้ำนะครับ ในกล่องเลยเนาะ เป็นแบบวิธี ง่ายๆนะครับ ผสมปุ๋ยแล้วก็ เอา แผ่นโฟมลอยเลยนะครับ แล้วก็ เอา กระเป๋าปลูกลงเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เดี๋ยวผมจะยกให้เบิ่งทั้งชุดเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ระบบรากจะเป็นแบบนี้แหละครับ ถ้าน้ำลดก็ต้อง เพิ่มปุ๋ยนะครับ เพิ่มปุ๋ยเพิ่มน้ำนะครับ ช่วง สามสิบวันขึ้นไปนะครับ เขาจะกินน้ำเก่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็คนที่หัดปลูกขึ้นฉ่ายมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ทดลองเบิ่งเนาะ ทำตามแบบผมบอกคร่าวๆนะครับ เป็นวิธีคร่าวๆที่ปลูกง่ายนะครับ ใส่แบบกล่องกุ้งนะครับ ปลูกแบบน้ำนิ่งนะครับ